เดี๋ยวผมสวัสดีผมJustKylezครับมาวันนี้มาเล่นโกดนะ ห้องนี้ไม่โนเลยนะครับไม่รู้จะเล่นทำไมฝากและกำลังใจด้วย มาเรามากับน้องๆนะมาอีกสองคน ซึ่ง เล่นได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เพื่อนเราไปล่าขนาดนั้นวะ ผมควันบีไว้ก่อนครับ ล่างบีน่าจะไปละ เฟกกันโซก็เด่นถ้าเหลือเกินจะมองเห็นไหมนะ วันนี้เป็นปืน แปดจุดห้า ที่แจกฟรีนะครับเหมือนจะยิงง่ายนะ ที่เสียงอะไรแบบ วางไหนอะ
เอหรือบี
เอ๊ะบีครับบีบีบี
ลองบีนะ อุ้ยโอ้โห ตกใจ
โอ้บี
เพื่อนดักอยู่หน้านี่ บนบนกล่องคันครับ
หลังกล่องหลังกล่องหลังกล่อง
คันซ้ายคันซ้าย
ซ้ายนั่นแหละนั่นแหละเสาหน้านั่น
ขอมาแล้ว
เสาหลังเสา
อ่ะลงมาข้างล่างแล้ว อุ้ยฝันไม่ตาย
อ้าวเขาตายหมดแล้ว
มา ใช่ใช่ใช่ เราเล่นซับเพื่อนได้อยู่ละ เออเราอย่าโยนให้อย่าโยนเกินให้เพื่อนเล่นยากก็พอ
ผ่านแล้วเหรอ
เฮ้ยเหี้ยเกือบตาย ยาวยาว อยู่ดีก็โดนดักน่ากลัวจัด ท่อยาวนะ
เฮ้ยโอ้โหเห็นโอ้ยได้ยินเสียงหายใจ
โอ๊ตไม่ได้ใส่ชุดหรือเปล่า
น่าจะใช่ เอ้ยลืมเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเลย
เออโอ๊ตชอบลืมใส่
แปดครับแปด
ที่จะโดน
เอ้ยเกือบแล้วกู เกือบฟันไม่โดนเหมือนกัน
เมื่อกี้มันลากมันลากไอ้นั่นมาหาผมอะ
ไม่ไม่มันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแล้วเพื่อนไปวิ่งไล่อยู่ มันโดดลงไปในเอ
นั่นมาหาผมมาพอดี
ต้องไปยึดจริงๆเราต้องยึดบีนะ โอ้ยตัวเก่งเราตายละ วางเอวางบี ระวัง
บีครับบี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 
ไปต้องไปกู้คนวางไหนล่างอ่ะ
ล่าง ล่าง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 
เออสวยสวยสวย โอ๊ตมีกู้ไวพอดี เราทำงานเป็นทีมแบบนี้น้องโอ้โหนี่มันแก๊งแฮมทาโร่
โชคดีนะพี่ รถโชคดี
จากมันชุบ
เฮ้ย เขาเรียกว่าแก๊งแฮมทาโร่น้อง เล็กนี้แหละ เหยียบลอย อยู่ไหนกัน
เอาเข้ายาว แล้วก่อนครับ อยู่ท่อยาว ไปทางหน้าเจอ
เกิดเราอ่ะ
ตามมือระเบิดเราพี่
เกิดเรา เล่นยากเลยนะ ถ้าไปอยู่เกิดเรางั้นแล้วเข้ายากจัดเลยนะ เฮ้ยเห็นอะไรวะนะ What the fuck
แล้วปืนยิงยาก
เออรอให้เพื่อน
เดี๋ยวคนเดียวลุกเข้าพร้อมกันเลยไหมล่ะพี่
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่เกิดเกิดเรา
สวยเอาเขาเล่นสไน เขาก็โยนเหมือนกันด้วย <laughs> สไนเล่นยากจัดเลย อุ้ย เฮ้ยเราประมาทไม่ได้นะโค้ดเราตายได้ง่ายเลยนะเว้ย
ใช่
ไม่ตายวะ ถ้าแม่งคิดแรงแบบตายนะ
อยู่ในท่อตัวหนึ่งพี่
เฮ้ยใครเข้ามาวะพี่กระตุก
อยู่บี บนบน
ไม่มีใครไปช่วยเอหรอวะ
อยู่ข้างบน
<laughs>
โอ้เพื่อนเพื่อนวิ่งไล่ยิงอ่ะ
เขาใส่โค้ดเนี่ย
เออ ขายของใต้ใต้ ใต้
ตกใจโอ๊ต <laughs> โอเคควันบีไว้แล้วน่าจะไม่มีบี
ไล่เก็บ
ที่มันอยู่ตรงนี้ อยู่กลางล่าสุดอะ อ๋อระเบิดอยู่นี่ระเบิดอยู่ตรงห้องคอมเขาเนี่ย พี่รู้สึกว่าพี่กำลังจะตาย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วตายเฉย หน้ากระโดดร่มกระโดดร่มเข้าซอยเอ เอยาว
กดลองนะ เนี่ย ระเบิดอยู่เนี่ยระเบิดอยู่เนี่ยอยู่ประตูเนี่ยเห็นไหม
อุ้ยเจอแล้วพี่
เออ เขาต้องไล่เก็บทีละคนก่อน
โอ้แต่คิดอะไรมากเลยศาสตร์อย่างเดียว
อืม ผมไม่คิดเลยเลยดูดูซ้ายก็ได้
เพราะว่ามองไม่เห็นเลยไง
อืม คานมาตรงไหนกูมองไม่เห็นเหมือนกันเอ้ยเก็บลงไปแล้ว เก็บไปแล้ว ลงล่างบีไปแล้ว เมื่อกี้ว่ามองมองไม่ทัน เฮ้ยเดี๋ยวกูเห็นพอดี
กลับกลับ
<laughs> กะโครงการจะวิ่งมาหลอยโอ๊ตข้างหลังไง แบบเพราะโอ๊ตมันกำลังวิ่งจะกำลังจะวิ่งไปพอดี
โอ้โหมันใช้ปืนพกบอมเลยนะ
โอ้ยอยู่ในเกิดเต็มเลย
พี่เกียรติครับพี่พี่
ฮะ
ให้ระเบิด
เอ้ย ระวังล่างน้องโดดได้กันเลย <laughs> อยู่ในอยู่ในเอฮะอยู่ในเอฮะ
ใช่ครับอยู่นี่มันอยู่นอกนอกนอก
ยาวเอ บีได้ปะ
บีได้ครับบีได้บีได้
ยาวอยู่สองนะเมื่อกี้
บีได้บีได้วางบี
กำลังไป
กลับกลับมาสองกลับมาสอง
อู้ไฟ
จบแล้วรูสามสี่
โอ้โหเห็นพอดี
เขาอยู่เอสามตัวเลยอะ
อยู่ไหน
แม่งขวัญก็ไม่โดน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายแหละ <laughs> เอาดิ <laughs> เฮ้ย
งานไวครับ
แฮมทาโร่ทีม ให้เพื่อนแบกจัดเลยตอนนี้ <laughs>
เรียบร้อย
ชิมหายตัวเบะตัวแบกเราตาย
คนแบกอยู่นู่น
แย่แล้ว
เออบีบีตัวหนึ่งนะ บันไดบันไดอยู่บน เหลือหกสิบอยู่หลังเครื่องอยู่บน
ผมต้องดูทางนี้นะครับ สวยเสียงเอตัว
ระเบิดได้ตกไง
พี่ควันเอไว้น่าจะเข้ายาก ระเบิดตกไหมหรือไม่ตก
ไม่ตกครับได้ยินเสียงระเบิด
โอเค วางเอวางเอ กู้คนนะ
เอาตัวเดินครับ
โดนโดน
ไม่เป็นคนกู้ไม่ได้หรอ
ไอ้เกียมันอยู่ในท่อนี่ มันจะออกมา
ไม่หันแล้วไม่คนกู้
มันโดดขึ้นไปแล้ว
ไม่มีคนกู้ไม่มีคนกู้คนทั้งหลายคนไม่กู้สักคน ทั้งสี่คนห้าคนไม่กู้เลย แต่ฝั่งโน้นคนหกไปแล้วนะ
เฮ้ยวันนี้โค้ดคนเยอะเว้ย ปกติมาสิบคน
ห้องห้องไม่โนไงลองห้องโนดิคนไม่เข้ามาหรอก
พวกเขาเอาลูกซองมาเหมือนกันดิ
ก็มาไม่นอ
ใช่เหรอ
กลัวนิวเคลียร์มีนิวเคลียร์ป่ะ
ตอนเราเล่นห้องโนเห็นว่าเราไม่มีคนเข้ามาเลย
กลัว
<laughs> เฮ้ย
ลองห้องไม่โนสิ
โอ้โหยิงยิงดังนี่เลย
พอพอห้องไม่โนมันก็เล่นของเทียมได้ไง
โอ้อยู่ท่อเอยาวตัวหนึ่งนะ
ไหนบนฝั่งเขาใช่ไหม
เอ้า
โอ้ยนี่สไนก็มี โอ้โห
โอเครอไปแล้วครับ ท่อสนายนี้อะไรอ่ะ
ก็สไน
<laughs> พี่นึกว่าเขาถือลูกซองเลยไม่กล้าเข้าไปกลัวแม่งบั้งนะเดี๋ยวหาย
ถือพกปลอมอยู่
<laughs> กลัวลูกซองไงแม่งบั้งแล้วเดี๋ยวหายกูแย่เลยเนี่ย
เฮ้ยโดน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 
ไม่ทัน
ไปไหนไปไหนไปไหนไวมาก
ในท่อท่อยาวท่อ เต้นอยู่ตรงกลางเต้นอยู่อยู่ตรงกลาง
ก็ปาระเบิดผมไม่
ไม่ดูไม่มาครับ
ลองไอ้ท่อ
ในท่อท่อเอยาวอะระวังนะ
เอยาวพาร์เตอร์นะอยู่ตรงกลางเลยอ่ะ
ใช่ใช่เอ้ยเอ้ยข้างล่าง อุ้ยโอ้โหฟันไม่ทัน
อยู่อยู่ข้างล่าง
หยิบปืน
เฮ้ยกูแล้วกูหันไปยิงได้พอดีเวอร์จัด
ไปโดนในนี่ไปโดนปืนไฟเฉยเลยแม่งลูกซองกับปืนไฟแม่งอยู่ใกล้
เหลือคนเดียววินข้าวหอม
ใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ไอ้ซองไอ้นี่ไงไอ้ซองที่เปิดกล่อง
เอ้า
ไอ้ซองฟ้า
<laughs> เขาไฟไล่เฉยเมื่อกี้
มันอยู่ใกล้กับปืนไฟอ่ะ หรือผมก็ไม่ได้ไปยิงเลยขนาด
ตายไปโอ้โห
เหรอ
เผื่อไม่ได้นะเผื่อไม่ได้เราต้องเล่นให้ดีที่สุดเลย
ก็ใส่ร้ายเลยดูดิ
เพราะ บี เอฟ เอฟ โหดมาก
โอ้ยกลางกลาง
ไอ้มาสเตอร์มาสเตอร์โหดจัดเลย
กลางใช่พี่กลางใช่
หน้าบีเอ้ยหน้า
โอ้ยเวน ที่มีเป็นล้านที่ปลาโดนเฉยเลย
สวย ตรงตรงไหนเยอะตรงไหนเยอะ
ร้อย
พี่พี่จะทำเสียงหรอกฮะ
เอวางยากเนาะมีแต่ท่อสไน
เขาอยู่ในเกิดนะ
ใช่
โดดร่มไม่รู้มีไหม มันกองกันอยู่เกินหมดแล้วมั้งดูท่าละ
อยู่มีมีครับมี
เข้าเข้าท่อเข้าท่อเอยาว
เกิดเราบ้าง
โอ้บอม
เนี่ยห้องไม่โนก็จะประมาณนี้แหละ
โอ้วางไม่ได้นะ
พกบอม เป็นรั่วเลย
บอกบอกต่อให้โน แปดจุดห้า นะเขาก็เอาพก แปดจุดห้า มายิง
ได้บีได้บี
โอ้โหเกิน
บีวางได้ไหมบีวางได้ไหม
เกิน
วางบีนะวางบี
โอ้โห
วางได้เหรอบี สุดยอด
วางได้ครับ
ท่อเอตัวหนึ่ง
วางวางบีวางบี
คู่แล้ว สวย
เดี๋ยวคน
ท่อบีบน ท่อบีบนท่อบีบน ไปที่จาน
กันไปกันไป
ไม่ทันแล้วมั้ง <laughs> ไม่ทันแล้ว
ข้างหลัง
อยู่นั่นด้วย
ไม่ <laughs> เป็นไรรอเลยรอเลย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ไปก็ตายฟรี เฮ้ย ทีมเมทัลโลเราทำกันเป็นทีมเนี่ยครับ โอ้ยพี่ได้ยิงช้างไปจังหวะหนึ่ง สวยสวยสวย มันน่าจะมี assist ในโหมด ghost ด้วยเสียดายเฮ้ย โอ้พกอันนี้เอาเอาเรื่องจัด เฮ้ย
พกบอล
ยิงโดนใคร
อะไรวะ
เมื่อกี้ใครยิงโดนอ่ะ
นายนายบังเรานายบังเราเราโดน
<laughs> นี่ยิงโดนใครนายบังเรา <laughs> ดีไม่บังใคร เกิดเรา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  ท่อท่อเชื่อมท่อเชื่อมท่อเชื่อมยังคานอยู่คานอยู่ครับคานอยู่แถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ
ไม่รอด มองไม่เห็นนะ โอ้โห
โอ้โหเขาแม่งวิ่งมาอย่างแบบโดดใส่เลย
ไวมาก
มันมองควันแล้วไม่เห็น
แล้วทุกคนแม่งไม่ยิงเลยสักคน
น่าจะมองไม่เห็นมองไม่ทันหรือเปล่า
<laughs> ไม่อ่า น่าจะไม่อันนี้กันไม่ใช่ อืม ต้องเล่นโดดเร็วอะ ฟันหลอกฟันหลอกฟันหลอกเออสวย พี่ฟันหลอกอยู่พี่ฟันหลอกอยู่ ทำเสียงหลอกทำเสียงหลอก คนทำเสียงหลอกอยู่
ท่อเชื่อม
วางบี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 
ท่อเชื่อมตัวหนึ่งนะ
วางบีวางบี
โอ้โหในเกิดเพียบเลย
เห็นได้ไง
โอ้ยโดนทอมสัน
โห
ในท่อมีปะ
โอ้โหเนี่ย
บานบานเลยบานเลยคือบานเลย
เกิน
กูแล้ว
สวย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย แม่งโดนอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เหลือสิบเก้าเหลือเก้า
เขาพีกี้บอกเมื่อกี้
ลองระเบิดลองระเบิดลองระเบิด <laughs> แม่งฟันฟันไม่โดนโดนพกบอมมันเสียจังหวะเลย
ใช่ชนะเลยอะ
แม่งโดดเข้าบีไว้แน่นอน อีกตัวอีกตัว
เฮ้ยนายจะบังบังบังตาบังทำไม
ไปยืนบังกันเองอะ
เออ
วางไหนอะ วางบีเหรอ
วางเอวางเอ
ต้องท่อท่อขวาท่อขวา
น่าเกิดเหรอ
เข้ายาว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  ในเอในเอในเอ
ให้มีคนกู้อะ
ไม่ทัน
ไม่มีคนกู้เพื่อนก็ไม่ตัวเข้าไปกู้อะกะว่าจะยิงไง
ลองฝาก
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกมากกระตุกมาก เรียบร้อย ตัวแบกเราตายแล้วเราพลาดไม่ได้นะบอกฝั่งนู้นโหดมาก มาแล้ว ข้างบนจะขึ้นมาปะท่อบีบนระวังนะ อุ้ยฝั่งนู้นตัวโหดมาแล้วนะ ที่สุดท้ายอ่ะ โหดจัดด้วย
เยอะเอบี
น่าจะ บี เอ เยอะหมดเลยแหละคิดว่า
เราชนะก็ได้พี่
เออ
เต็มเลยทั้ง A ทั้ง B
มันอยู่ไหนกันนะ
สแต็กอยู่หน้า B กับหน้า A
กระโดดล่มมาเพียบเลย โกงกันอยู่ตรงนั้นอะ
ไม่เกิดอะดิ
กลางวิ่งกลางวิ่งกลางวิ่ง
โอ้ยยังไม่ยิงเล่นเล่นปืนโคตรโกงอ่ะ
นี่ผมบอกแล้วก็ห้องห้องไม่โนก็ประมาณนี้แหละ
เถื่อนนะ
พอพอห้องโนนะไม่มีคนเล่นเลย
เออพอห้องโนห้องโน
ธรรมดาห้องโนมาเล่นยาก คนเล่นไม่เป็นเขาเล่นยากอะ
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เข้าเกิดเข้าเกิดเราเข้าเกิด
ตีคนเฝ้าเยอะ
วาง A นะ เขาปล่อยให้วาง A ควันยาวนะควันยาว ท่อมาดูดูกู้แล้วกู้แล้ว
ว่าเลย
ไอ้กูฟันไม่โดน <laughs> กูจะกู้จะกู้ รอได้รอได้รอได้ยังไม่กู้ยังไม่กู้ สวย อะไรวะนะ
ปวดให้ได้แค่นั้นแหละ
แอนิเมชันเมื่อกี้แม่งฟันไม่โดนเลยจะเชื่อ
แม่พวกเล่นปืนโกงหน้าปืนไฟยิงเล่นนี่หว่าเลย
หน้าปืนไฟมันปาเล่นนะเนี่ย
เออจริง
อย่าเถอะขอร้อง
แม่ไม่
เฮ้ยกูกระตุกกูกระตุกมากเลย
อะไรนะ
กระตุกมากลากเมาไม่ได้
เกียร์คนละลูกละปลา
โอ้ยแต่ละอย่างเนาะ
เอาไหนๆเขาก็เล่นปืนโกงกันแล้วมีเกียร์คนละลูกแต่สามคน
เอ้า ท่อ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 เออยู่ปากท่อเดี๋ยวเราอ่ะ เลี้ยวอย่างเดียว
ตัวนี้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 
ผมนี่ตาลายเลยนะ
อย่าเป็นมุกว่ะ
ผมปาสโมกหน้าบ้าน
อยู่นะอยู่นะ
เจ็บแล้วนะ
วาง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 กลาง วางกลางอีก
เก็บระเบิดไปวางแล้วมั้ง
อยู่หน้า
เปิดตกไหน
ตกเอเมื่อกี้วางแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยิงไม่ตายวะ ยาวโดดยาวโดดเข้าที่วางแล้ว โดดเข้าท่อข้างหลังแล้วนะวิ่งตามมาข้างหลังตัวนึง
หลังยาวหลังยาว
เขาออกไปแล้ว
ตายน้องมึงตายแน่
ตายแน่โอ๊ต
<laughs> มึงตายแน่เออสวย
นี่
ต้องมากู้คนหนึ่งเลยเพื่อนยิงกาดครับถ้าไม่กู้ก็ไม่ได้ ไม่ทันละ ลองบินหมดนะ ลองบิน
นี่ไง
กู้ไวหมด
ก็จะเชื่อ
โดดล่มดีกว่าเขาเนี่ย
บีเยอะไหมบีเยอะไหม
ปีเยอะเยอะเยอะ
ดูดิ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 
โดดล่มโดดล่ม เนี่ยตัวโหดตัวโหดโกสเนี่ยตัวเนี้ยโหดจัดด้วย
เราเอาปืนเกียนมาเล่นกันอะไรเนี่ย
โอ้ยผมกระตุกมากเลยอะกระตุกจัดอะ
ใช่ใช่ มันกระตุกตรงที่แบบไอเนี่ยอะไรระเบิดอะปืนในนี่มันอะ ปืนไฟคนละกระบอก ก่อนจบเกมอะ
เอ อุ้ย
เข้าบีนะเข้าบีบีนะเนี่ย
เอมีตัวหนึ่งนึกหน้าท่อสไน
ท่อ A ท่อ A ท่อ A กับท่อสไน
โอ้มาแล้ว
เฮ้ย บักเหรอวะทำไมมันเต้น
รำคาญพวกบนที่ไหน น่าเกิดตัวหนึ่ง
อืม
โอ้โห ตาย
ระวังบีนะวางบีวางบีวางบี
เรา เราเราเป็นคนบอกหน้าเกิดอะเราวิ่งเข้าไปหาหน้า
ไอ้กูฟันไม่โดน ไอ้เฮียแม่งถอยพอดีแล้ววะนะ โอ้โห
บีวางบี
มาแล้วนะ
โอ้ยวิ่งไวที่ไหนหาย
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน กูแล้วมั้ง กูแล้ว
โอ้
โอ้
สวยครับหูยโคตรเทพ
โอ้นั่นดิ
เอ็ม วีพีเลย
เล่นอย่าง
เป็น
โคตรเทพเนี่ยเพื่อนจังหวะเมื่อกี้โคตรสวยอะ เฟียวจัดโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
กลางตัว
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วเหลือหกสิบสวย ไอ้เหี้ย timing แปลก แปลกมากกูวิ่งมาเจอคนอีกแล้วโอ้โห
ที่เขาโดดลงมามาข้างหลังด้วยแล้ว
กระโดดโดดมาข้างหลังอะแบบทุกคนวิ่งออกไปแล้วแม่งวิ่งโผล่มาเลย
ไม่มาไวมาก
เรียบร้อยแตก
วางไหนเอเหรอ
วางเอวางเอวางเอ
ไปไป
ตรงกลางวิ่งตัวหนึ่งนะจ๊ะ
ปา ผมปาสโมกเข้าไว้นี่ไปแล้ว
จะเข้าหลังระวัง ถ้าไม่มีใครวิ่งเข้าไปกู้มันก็จบบินนี้แหละ
อ้าวห้องโนที่เหลือกัน
<laughs> เข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย เขาเกิดมาตัวหนึ่งเมื่อกี้ อ่าคนเยอะกว่าแล้วเข้าไปเลยกู้คนหนึ่งแล้วก็กันเลยไปไปไปสี่คนเนี่ย
เอา
อ่า
เนี่ยเสียคนไปแล้วเนี่ยเริ่มเสียแล้วไม่ยอมคู่ลงกัน
อุ้ย
หลังหลังหลังอยู่หลังตัวนึง
กว่าจะเข้ากัน
ล็อกกลางล็อกกลางล็อกกลางขวา
หลังเข้า
เข้าไปนะ
เออขวาอีกตัว
บิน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 
น่าจะไม่ทัน
ไม่ทันรออะไรกันหมิวเมื่อกี้ ตั้งสี่คน
เมื่อกี้วิ่งวิ่งไปแล้วแต่โดนตูดก่อน
ต้องต้องเล่นห้องโนต้องเล่นห้องโนอ่ะถึงจะมัน
เพื่อนไงเพื่อนคนอื่นไง
เออไม่ไหวอะไรกันไม่รู้
ใช่ต้องเอาจริงๆนะต้องเล่นห้องโนอ่ะถ้าจะแบบจะวัดฝีมือจริงๆอ่ะต้องเล่นห้องโนจริง อย่างนี้ไม่ได้หรอกพวกเล่นปืนจริงกันทั้งนั้นเลย
ได้หนึ่งทีพี่
ท่อ A ท่อ A กี่ตัววะน่ะโอ๊ต
เออมีมีมีคน
หน้า B
ท่อยาวท่อเอยาว
มากลางได้นะถ้าจะวางระเบิดอ่ะ เอ
ตรงนี้สองตัวครับพี่ จุดเกิดเขา
ท่อยาวท่อยาว
สุ่มได้จนได้
เอ๊บ
สวยงาม <laughs> โอเคครับผมทีนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะครับก็สู้ชีวิตกันอยู่นะฝั่งเราอะ ดีว่าฝั่งเราได้สกอร์นำมาก่อนเยอะครับผมก็เลยได้ชนะไป ก็ไปแหละเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ